Hello good afternoon everybody สบายดีน้องเบิดพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมาอีกรอบมาอีกแล้วกับกองแร Channel เป็นอะไรแล้วมื้อนี้เนาะพาพี่น้องมาเบิ่งการตกปลาแบบพื้นบ้านของเราเนาะนำโดยสหายบุญมี
สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีพี่น้องรอบบ่ายเนาะเป็นอะไรได้บ่ล่ะล่ะ
พอได้อยู่
เสื้ออยู่บ่บ่อยากเสื้อปานใดเนาะพี่น้องเนาะในใช้เบิ่งอันใดนี่โอ้โธ่ตายแล้วพี่น้องเอ้ยมันป่าเลยมันยังอันนี้ปลาตาบอดบ่จักอันนี้โธ่โธ่กล่องพี่น้องเอ้ยกล่องเปียกหมดแล้วปลาไอ้มันเป็นของปลานินเออปลานินตายแล้วพี่น้องเอ้ยเบาแง้มปลดแล้วนี่นะมาบุญมีเออปลดปลาปลดปลาปลดปลาบรรยากบรรยากาศตกเบ็ดแต่ก็บ่ฮู้ว่าน้องไผนะพี่น้องมีคนมาลักคิดเบ็ดแล้วนี่นะมาแล้วมาลองลองถ่ายเบิ่ง
เอ้ย
ให้พี่น้องมาเบิ่งปลานิน
นี่เด้อพี่น้อง้
โอ
อู้ปลาตัวใหญ่ๆ
ปลาพี่น้องปลาปลาอู้หูปลานินปลานินปลาพื้นบ้านแท้เฮาเลยพี่น้องเอ้ยธรรมชาติแท้ๆเลยนี่อืมไผอยากได้แนวก็มาหาเด้อนี่นะบ่ได้ห่วงได้หามเนาะมากินกันซะก่อนจึงตึกคิดเบ็ดก็ได้เนาะพี่น้องอืมเบิ่งเบิ่งเพิ่นตึกโอ้อันนี้เพิ่นตัวน้อยเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ปัดวิวให้
สบายดีพี่
เสียง
กันนะ
น้อง
เออสบายดีสบายดีโอ้เพิ่นกำลังคิดเบ็ดเนาะ
เบ็ดนะพี่น้อง
อืมเบิ่งธรรมชาติกลางเว้นกลางเว้นตัวนี้น้องน้องน้อยเพิ่นบ่อนคือนี่นะหัวมีหัวครบสิแล้วเนาะโอ้พี่น้องมีไก่ไก่ไข่ไก่ไข่เบิ่งไก่ก่อนไก่มีส่วนไก่เพิ่นก่อนโอ้พี่น้องพี่น้องเบิ่งไก่ๆพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆก่อนโอ้นั่นนี่ก็ตากแดดแล้วนี่ไก่นี่เอามาใหม่ผักอันนี้อันหลักมันเอาไข่มันใช่ป่ะพี่น้องสวนผู้เจ้าเพิ่นเจ้าของไก่เพิ่นคิดเบ็ดสิมีมีหน่อไม้มีหน่อไม้หน่อยหนึ่งเนาะไปเบิ่งไปเบิ่งหน่อไม้เพิ่นก่อนโอ้ลมโชยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลมเย็นแล้วก็สิฮอดลมรองแล้วสิได้กินข้าวไหม้แล้วได้นี่โอ้พระเจ้าก็กู้เขาซะทั้งนั้นนี่ก็เป็นสวนสวนของโมเลเองเนาะหน่อไม้หน่อไม้หวานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาแลสิมารีวิวการต่อหน่อไม้หวานเนาะต่อไปเนาะแตกเลยพี่น้องเอ้ยมึงที่นั่นแหนงเลยเนาะหน่อนี่มันบ่ได้แซ่บเท่าแหนงเลยนี่อืมขึ้นเลยมุยไปหักเลยนี่อืมหัวหัวบ่แล chanel ในกระเพเลยเนาะ อืมเขาทางนอกนี่เป็นเขาเขาเจ้าเด้อ อันนี้สิเป็นสวนอันนี้ สวนของกองแลเองเนาะ สวนนี่ก็ เฮ็ดไว้แต่ปีสองพันสิบสอง ก็ถือว่าโดนเติบเลยเนาะได้ประมาณจักปีได้สิบเอ็ดปีเลยได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากอไผ่นี่ก็ฮักก็ปลูก ฮักก็ปลูกว่างอัน นี่นะ สองปีหลัง กอไผ่นี่เนาะ ปลูกมาสองปีหลัง แต่ว่า โอ้ลมแห้งนะพี่น้องเนาะดัง โอ้ยธรรมชาติเย็นสบายชาวนาเลย เย็นๆพี่น้องเย็นๆ เมืองเขาเจ้าภูเขาแล้วครั้ง อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องอันนี้เนาะ เบิ่งหน่อไม้เลี้ยงน้อง ไปเบิ่งหน่อไม้เลี้ยงน้อง ตัวนี้แหละ หน่อไม้ตัวนี้สิออกฤดูแล้งเนาะฤดูนี้มันสิบ่แซ่บปานใด คันฤดูแล้งนี่ สุดยอดเลยคันว่าฤดูแล้งนี่ เพราะมันเป็นอัน หน่อไม้เลี้ยงน้องฟังแต่ว่าเลี้ยงน้อง <laughs> หน่อพี่น้องหน่อหน่อหน่อ ก็เพิ่นก็เลือกแกงเพิ่นลำแล้วเพิ่นก็บ่ได้เอา เป็นพุ่มเนาะ นี่ตัวนี้สิออกแตกแหงกันแต่ว่าเป็นเป็นหน่อน้อยตัวนี้ อืมทางห่มนี่ก็สิมีไก่มานอนนี่เนาะ ไก่ โอ้ออกเลยน้องเอ้ยตัวนี้มันก็กะปีนี้เด้อพี่น้องนี่ ออกหน่อแล้วตัวนี้นี่นะ กองแรกปลูกวังเดือนหกนี่ก็สิมีหน่อน้อยเกิดนำนี่เนาะ เกิดปลูกวังเดือนหกนี่ก็สิ ลำต้นบ่แข็งแรงเนาะคนเนาะลมลมแรง ลมแรงก็สิคน ใช่นี่ เอาก็เช็ดคลองระบาย ตัวนี้สิเป็นคลองระบายน้ำตัวน้อยเนาะ เพราะว่ายันฝนตกมาแล้วมันสิหึมกอไผ่เฮา แล้วมันก็สิ ตายไป กอไผ่สิตายเนาะคันเฮาบ่ระบายน้ำออกเพราะมันมันหึม อันนี้ใช่อันนี้เป็น ต้นอ้อยเนาะอ้อยดำบ่ อ้อยดำป้าเพิ่นมาปลูกให้เนาะ อ้อยแต่กี้มันก็ต้นใหญ่แต่ว่ามันกอไผ่งำแล้วบัดนี้ กอไผ่งำเลยอัน เป็นต้นน้อย อัน ต้นอ้อยก็ได้ นี่ คอกหมูในรังของหมูมาแล้วเนาะกำลังขยาย ตัวนี้ยังอีก อีกสองเดือนเนาะจะได้ขยายของหมูเนาะถ้าหมูถ้าหมูหลายๆนี่ก็ เลยสิขยายออกมาขยายออกมาพี่เนาะ ต่อไปก็สิเป็นฟาร์มเลยพี่น้องเอ้ย ที่ออกมาอยู่ไร่อยู่นาพี่แหละ จึงได้ได้แหละ ชีวิตคนเฮามันอยู่กับการปลูกผักเลี้ยงสัตว์เนาะแต่ว่าขาดบ่ได้มาเด้อเอาเลยอันนี้โอ้ยนี่ตัวนี้ต้นเขียบฝรั่งเนาะตัวนี้เนาะเขียบฝรั่งเป็นยาดีเด้อนี่ดีดีดีประดงบ่ดีประวานนะอันนี้ก็บ่บ่ค่อยฮู้ปานใดแต่ว่าเขาเจ้าในบ้านนี่มาขอใบมันตลอดเนาะไปต้มไปหยังกินต้นเขียบฝรั่งแต่ว่าหายากบ่ค่อยมีเลยในบ้านเฮาเนาะใบมันเป็นหักยาเด้อพี่น้องเห็นใบมันนี่ใกล้ใกล้สิเป็นหมากแล้วปีหน้าใกล้สิเป็นหมากแล้วปีหน้าอืมไปเบิ่งเบาแง้มเนาะเบิ่งเบาแง้มเพิ่นได้อีกแล้วนะเบิ่งเบาบุญมีเพิ่นเอาเอาโซ่ก่อนโซ่ก่อนโซ่ก่อนโอ้เพิ่นได้เพิ่นได้ตัวเพิ่นได้ตัวใหญ่อีหลีไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนตัวสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะ
ได้กินเพชรแล้วกินเที่ยงแล้วอาหาร
เออได้กินเพลแล้วเพิ่นว่าได้เที่ยงแล้วนะใช้เบิ่งเบิ่ง
ของผู้ขาปดก่อนตัวใหญ่นะสั่นเลยเบิ่งของผู้ขาของผู้ขาได้อาหารเที่ยงแล้วบัดนี้นะตัวสุดท้ายบัดนี้
บ่ใช้เบิ่ง ปัดโธใหญ่เลยดิเต็มเต็มเลยพี่น้องอ่าขอบอกขอบใจแล้วพี่น้องเอ้ยที่รับชมคลิปนี่นะขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้บอแล Channel นะพี่น้องเอ้ยโชคดีโชคดี